ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แผนการตลาดที่เป็นสร้างให้เราเป็นมนุษย์เงินล้านจากที่แผนการตลาดนะคะ วันนี้ใครมีหนังสือเล่มนี้บ้างคะเมื่อเช้าเขาแจกไปค่ะพี่ยาย่าบอกเลยนะคะ ระบบคู่มือที่บริษัทจ่ายให้ไปนั่นแหละค่ะ ท่านไปอ่านเลยค่ะ จะสร้างให้ท่านประสบความสำเร็จและเป็นมนุษย์เงินล้านได้ที่นี่ แล้วแผนการตลาดที่พี่ย่าจะพูดถึงก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วด้วย ถ้าใครมีหนังสือเล่มนี้ให้เปิดหน้าแผนการตลาดได้เลยค่ะนะคะ เอามาได้เลยค่ะสำคัญมากๆนะคะ วันนี้ถ้าพี่ยาย่าเขียนมือ ทุกท่านเข้าใจแต่ทุกท่านอาจจะไปสื่อสารได้ไม่เต็มที่ แต่สู้ที่เราเรียนจากหนังสือระบบที่บริษัทให้ไว้แล้วดีกว่านะคะ เล่มนี้นะคะ เปิดหน้าแผนการตลาดเลยค่ะ วันนี้นะคะ การเริ่มต้นกับธุรกิจยูมีพลัสเนี่ยทั้งหมดมี 4 ตำแหน่ง ตำแหน่งแรกเห็นไหมคะ จะมีข้อนี้เลยตำแหน่งบรอนซ์เราซื้อสินค้าใช้อย่างน้อย 300 PV นะคะเราจะเป็นนักธุรกิจตำแหน่งบรอนซ์เมื่อเราซื้อสะสมครบ 1,000 PV บริษัทจะปรับให้เราเป็นตำแหน่ง Silver นะคะ เราสะสมได้นะคะ ถ้าเราสะสมครบ 2,500 PV เราจะเป็นตำแหน่ง Gold เราซื้อสะสมครบ 5,000 PV เราก็จะเป็นตำแหน่ง VIP แต่การเปิดธุรกิจครั้งแรกเราไม่จำเป็นต้องสะสมก็ได้ เราจะเปิดตำแหน่ง VIP ในวันแรกก็ได้นะคะ คือ 4 ตำแหน่ง ทีนี้รายได้ข้อแรกนะคะ รายได้กำไรจากการขายปลีก วันนี้เราซื้อในราคาสมาชิก แต่มันจะมีข้างกล่อง เราจะได้ส่วนต่างแล้วนะคะ 30-50% รายได้ข้อที่2รายได้จากการที่เราไปแนะนำใช้ดีแล้วก็บอกต่อ บริษัทจะคำนวณค่าแนะนำให้เราทั้งหมด 3 ชั้น คนที่เราไปบอกเรียกว่าชั้น ลูก ลูกไปบอกต่อเรียกว่าชั้น หลาน หลานไปบอกต่อเรียกว่าชั้นเหลนบริษัทจ่ายให้เรา 3 ชั้น วันนี้ถ้าเราเป็นนักธุรกิจที่ตำแหน่งบอลพี่ย่าเอาตรงนี้เลยนะตำแหน่งบอลเมื่อเราไปบอกลูกเราจะได้ค่าแนะนำที่ 100% จาก PV ลูกเราเปิดธุรกิจตำแหน่งบอลเราก็จะได้ 100% ของ PV เท่ากับ 300 บาท แต่ถ้าลูกเราเป็นตำแหน่ง Silver ล่ะ 100% เราก็จะได้ 1,000 บาท ถ้าลูกเราเป็นตำแหน่ง Gold เราก็จะได้ 100% ที่ 2,500 บาท ลูกเราเป็นตำแหน่ง VIP 100% เราก็จะมีได้ที่ 5,000 บาทนะคะ ทีนี้ตำแหน่งบอลบริษัทจะคำนวณค่าแนะนำให้เราชั้นเดียวชั้นลูกเท่านั้นอยู่ในช่องนี้ บริษัทจะคำนวณในชั้นหลานให้เราอีก 20% ก็ต่อเมื่อเราต้องเป็นนักธุรกิจที่ตำแหน่ง Silver ขึ้นไปนะคะ Silver ขึ้นไปเราจะได้ 2 ชั้น นะคะ ลูกกับหลานแต่ตำแหน่งเหลนบริษัทไม่คำนวณให้แล้ว เราจะได้อีก 10% เพิ่มก็ต่อเมื่อเราต้องอยู่ที่ตำแหน่ง Gold และ VIP บริษัทจะคำนวณชั้นเหลนให้เราอีก 10% นะคะ นี่คือค่าแนะนำ3ชั้น เมื่อเราแนะนำมาจะมีรายได้อีกข้อหนึ่งนะคะคือข้อที่3ก็เรียกว่า balance team ที่นี่นะคะแผนการตลาดของเราจะเป็นผัง binary ซ้ายแล้วก็ขวาวันนี้คำนวณ balance team ที่ 50% เราดูหนังสือประกอบได้เลยนะคะตำแหน่ง bronze balance 50% ตำแหน่ง silver ที่ 60% ตำแหน่ง gold 70 ตำแหน่ง VIP 80% เป็นผังมา binary นี่คือตัวเราเมื่อเราวางเข้าไปซ้ายและขวามันจะเกิดขึ้น balance การคำนวณต่อรอบทุก 5 วันบริษัทคำนวณให้เรายกตัวอย่างใครที่อยู่ใต้องค์กรเราทุกๆคนนี้ค่ะนะคะมันจะมีตัวอย่างอยู่ในหน้านี้ประกอบ นะคะทุกอย่างมีส่วนประกอบหมดเลยนะคะซ้ายและขวารวมกัน 5 วันถ้าคะแนนฝั่งนี้มี 20,000 PV พี่ยาย่ายกตัวอย่างฝั่งนี้มี 10,000 PV บริษัทจะเอาคะแนนที่น้อยกว่ามาคำนวณทีนี้เรามาดูตำแหน่งบอล 50% Silver 60 ตำแหน่ง Gold 70 VIP 80 10,000 PV ที่เอามาถ้าวันนี้เราเป็นนักธุรกิจตำแหน่งบอลบริษัทเอา 50% มาคูณให้เราเราจะมีรายได้ที่ balance ที่ 5,000 บาท แต่ 10,000 เท่ากันแต่บังเอิญเราเป็นนักธุรกิจตำแหน่ง VIP บริษัทจะเอา 80% มาคูณเราจะมีรายได้ที่ 8,000 บาทเมื่อเราสร้างองค์กรองค์กรเราเติบโตขึ้นคะแนนก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะถ้าคะแนนพี่ย่ายกตัวอย่างคะแนนข้างที่น้อยกว่าทีมอ่อนเกิดขึ้น 100,000 PV ล่ะ แต่เราเป็นนักธุรกิจตำแหน่งบอล บริษัทก็เอา 50% มาคูณเราก็จะมีรายได้ที่ 50,000 บาท แต่เราเป็นตำแหน่งบอลมันจะมีเพดานการจ่ายเพดานการจ่ายจะอยู่หน้านี้นะคะ ต่อรอบ 50,000 ก็จริงแต่บริษัทจะจ่ายในตำแหน่งบอลสูงสุดต่อรอบรอบละ 20,000 บาทเดือนหนึ่ง6รอบบริษัทจ่ายสูงสุด 120,000 บาทแต่วันนี้คะแนน 100,000 เท่ากันเราอยู่ตำแหน่ง VIP บริษัทจะเอาที่ 80% มาคูณเมื่อ 80% คูณ 100,000 เราจะมีรายได้ที่ 80,000 80,000 ในตำแหน่ง VIP บริษัทจะจ่ายให้เราเพราะต่อรอบสูงสุดบริษัทจะจ่ายให้เราที่รอบละ 200,000 บาทเดือนหนึ่ง6รอบเท่ากับ 1.2 ล้านทำยังไงก็ได้เราได้ 200,000 คือคะแนนทีมอ่อนต้องมี 250,000 PV เมื่อไปคูณ 80% เท่ากับรอบ 200,000 ไหมรอบ 200,000 6 รอบก็คือ 1.2 ล้านแล้วข้อดีของผัง binary ลึกไม่จำกัดชั้นด้วยลึกไปเลยค่ะทำยังไงก็ได้ได้ทีมอ่อนที่ 250,000 PV ถ้าเป็นบริษัทอื่นนะเขาจำกัดชั้นเลยชั้นที่ 20 21 ไม่คำนวณให้แล้วแต่นี่ลึกไปเลยค่ะตั้งแต่ภาคเหนือยังภาคใต้สปอนเซอร์ได้เลยค่ะนะคะบริษัทไม่จำกัดนะคะนี่คือในผัง binary นะคะทีนี้จะมีข้อที่ 4 โบนัส matching 20-35% มันจะตีออกมาผังนี้ ลักษณะนี้นะคะ ทุกอย่างที่พี่ย่าเอามาเนี่ยอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้แผน matching 35% เรามาดูวันนี้ตัวเราเมื่อเราแนะนำลูก ลูกเราก็สามารถสร้างองค์กร สร้างลูกของเขาซ้ายและขวา จะเกิดขึ้นทั้งค่าแนะนำ balance team สร้างลูกให้มีรายได้ balance team เท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเต็ม limit ต่อรอบ 200,000 ที่บริษัทจ่าย ถ้าลูกเรามีรายได้ต่อรอบ 200,000 บริษัทยังคำนวณให้เรา 20% เราจะมีรายได้ที่ 40,000 บาทไปไหนบริษัทจะไปให้เรา ลูกเมื่อไปบอกต่อชั้นหลาน หลานเราช่วยกันสร้างหลานให้มีรายได้ balance team นะคะ หลานมีรายได้ balance team 200,000 ต่อรอบ บริษัทยังคำนวณให้เราอีก 10% เท่ากับ 20,000 บาทไปไหน ไปคำนวณให้เรานะคะ หลานไปบอกต่อเหลน เราสร้างเหลนให้มีรายได้ balance team เท่าไหร่รอบละ 200,000 ได้ 200,000 บริษัทยังคูณให้เราอีก 5% เท่ากับ 10,000 ไปไหน ไปให้เรามองนะคะ ต่อรอบนะคะ ต่อรอบนะคะ ถ้าเกิดขึ้น 6 รอบเรามีลูกคนเดียว 40,000 คูณ 6 240,000 นะคะ ลูกคนเดียวมีได้ 1,200,000 240,000 นะคะ ค่าบริหารแล้วลึกลงไปอีกล่ะ เท่านี้เรามีลูก 10 คนล่ะ ถูกไหมคะ2 ล้าน 4นะ แล้ว 10 copy copy 3 ชั้นนะคะ เราจะมีได้ที่ 75 ล้าน แล้วข้อนี้พี่ยาย่าชอบมากเลยค่ะ บริษัทเขียนคำว่า roll up วันนี้เราไปบอกลูกหลานเหลนหรือไหลโหลนใช่ไหมคะ แต่บังเอิญลูก หลานเหลนไม่ได้ทำธุรกิจ ถ้าเป็นบริษัทอื่น บริษัทจะไม่คำนวณให้แล้วใช่ไหมแต่ที่นี่บริษัทคำนวณให้ จะมีชั้นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เกิดขึ้นมา 1 2 3 เนี่ยไม่ทำทีนี้ชั้นที่ 4 ที่ 5 ที่ทำเนี่ยจะขึ้นมาเป็นเลเวลที่ 20% ทันทีเลย ชั้นที่ 5 จะขึ้นมาเป็นเลเวลที่ 10% ทันทีเลย ชั้นที่ 6 จะขึ้นที่ 5% ทันทีเลย แสดงว่าทุกสายลึกแค่ไหนบริษัทจ่ายเต็ม max ด้วยการ roll up ที่ 35% ในแผนนี้
คำว่าไม่ทำคือ ยังมีรหัส
ไม่รักษายอด ไม่รักษายอดนะคะ แผนนี้อย่าลืมนะคะ เราอย่าลืมรักษายอดอย่างน้อย 300 PV ซื้อกินซื้อใช้ภายในครัวเรือนก็ได้แล้วนะคะ 300 PV ถูกไหมคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ให้รักษายอดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 เท่านั้น เพราะท่านจะได้ครอบคลุมทุกทั้งเดือนเลย 6 รอบ บางคนเข้าใจผิดไปรักษาปลายเดือน รอบแรก ๆ เราจะไม่ได้นะคะ 1 ถึงที่ 5 เท่านั้นนะคะแผนนี้ทีนี้มีข้อหนึ่งถ้าเราเป็นนักธุรกิจตำแหน่งบอลบริษัทจะไม่คำนวณแผนนี้ให้เรานะคะ ใครเป็นบอลนะคะจะไม่ได้แผนนี้นะคะ แต่ถ้าเราเป็น silver ล่ะ นักธุรกิจ silver บริษัทจะคำนวณแผนนี้ให้เราแค่ชั้นลูกชั้นเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Gold บริษัทจะคำนวณให้ 2 ชั้น ชั้นลูกกับชั้นหลาน แต่ถ้าเราเป็น VIP บริษัทคำนวณให้ 3 ชั้น ลูกหลานเหลนตกลงเป็นตำแหน่งอะไรคะ VIP แล้วเรายังมีค่าคีย์ 10% นะคะ หน้านี้ทั้งหมดเลยค่ะ ให้ไปศึกษาที่พี่ยาย่าพูดมาทั้งหมด รายละเอียดปลีกย่อยอยู่นี้นะคะ เมื่อท่านเป็น VIP แล้วจะสู่ตำแหน่งเกียรติยศนะคะ พี่ยาย่าขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เป็นมนุษย์เงินล้านแล้วก็สำเร็จตำแหน่ง Diamond Up ขึ้นไปค่ะ สวัสดีค่ะ